สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 9 พฤษภาคมพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 28 ยอห์นได้เริ่มต้นพระคริสตธรรมภาคพันธสัญญาใหม่หมวดพระกิตติคุณด้วยในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าในปฐมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นอยู่เหนือนอกพระวาทะซึ่งยอห์นได้เขียนให้มันสอดคล้องกับในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 1 ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินในปฐมกาลพระวาทะทรงอยู่ก่อนแล้วและในข้อที่ 14 ซึ่งหลายคนจำได้ดีพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราเราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พระวาทะได้มาเกิดเป็นพระเยซูคริสต์เจ้าและทรงอยู่ท่ามกลางเราไถ่บาปเราที่ไม้กางเขนนี่คือบทเริ่มต้นของพระธรรมยอห์น ให้เราติดตามและศึกษาพระองค์เรียนรู้รู้จักพระองค์ไปด้วยกันนั่นคือ1 นาทีสวัสดีครับ